สวัสดีทักทายตอนสายครับ มาชมน้องวัวกินหญ้าแล้วครับ อันนี้ก็ไปตัดหญ้าที่คะนามานะครับ เป็นหญ้าคล้ายๆใบข้าวใบข้าวนะครับ น้องวัวกินอะไรมากเลยครับ พี่ขาวอย่าชนน้องพี่ขาว วันนี้ก็วันพฤหัสบดีนะครับ วันที่ยี่สิบ สองหรือเปล่าครับยี่สิบสองสิงหา พามาชมน้องวัวเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้วัวฝั่งโน้นก็ออกไปเดินกินหญ้านะครับ ฝั่งโน้น ไม่อยู่บ้านนะครับ วัวของเราก็ไปไม่ได้ครับ
ของคน
เด็กเยอะ เด็กเยอะเดี๋ยวก็ไปวิ่งลงข้าวเขาครับ
ยายไม่มี
ออกไม่ได้นะครับช่วงนี้ ชอบแย่งกันนะครับ ถึงจะอร่อยนะครับ อันนี้ก็ได้หนึ่งแบกนะครับสองตัว แบกครึ่งนะครับ พี่สันราม กินหญ้าอร่อยเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นหญ้าดอกแฉกนะครับ เริ่มจะแก่แล้วครับ แฉก ถ้าช่วงอ่อนๆนี่กินดีมากเลยนะหญ้าแบบนี้ แล้วก็จะตักน้ำมาไว้ให้นะครับ
กันแค้น
ใส่ถังไว้นะครับ ตัวละถัง นะครับผู้ช่วยของเราครับสู้ๆนะครับ
แบกหงาจนเป็นอย่างซี่แหละ ผู้ช่วย
ช่วยกล้ามขึ้นนะครับ เอ้ย วันนี้ท้องฟ้า ก็สวยงามเหมือนเดิมครับ
กันไปอีกละ
มีเมฆ ลายๆนะครับ เหมือนลมจะแรงนะครับข้างบน ดูลายก้อนเมฆแล้ว เหมือนลมกระจายนะครับตรงนั้น สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอให้เพื่อนๆเฮงๆปังๆทุกคนนะครับร่ำรวยทุกคนมีความสุข ครับ สวัสดีครับ